ีปหน้าโอเคไอฮอไอกับเธอมันง่ายกับเธอมันง่ายกับเธอมันง่ายใครต่อใครก็ตายเธอเคยทำฉัน้องไห้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้กับเธอมันมัวเอาก็เข้าไปทั่ว่สมองเธอคงจะรู้ว่าฉันบอกตรงๆจะไม่เอาชัว คนอย่างเธอมันนาไม่มอายบอกตรงๆฉันไม่เคยสิดได้ฉันชูนิ้วกลางเลยเธอไปแต่จะไปไหนก็ไปก็ไปเลยอีควายไปเอากลับมาในเธอคิดได้ไง<น>ที่เคยสอนเธอก็คงไม่จำที่เธอทำแล้วมันเฮียได้ใจมาแต่ไปมองหน้าไตนาคำมัมจะยังไม่รู้ตแต่ มึงได้มาด้วยกันกูขอตัวทำใจคิดว่าดีก็เชื่อมึงทำไประวังบานเดิอแล้วกันเดือยบานจะติดไฟความเจ็บครั้งนี้ก็เป็นคนรับไว้คิดซะว่าจะเป็นคนรับใช้แต่้าเป็นเธอตัวเธอจะรับไหมขอตามขอน้อไปเอากันนี่รักไหมเอ้ยเอ้ยอ้อไปเอากันนี่รักไหมเอ้ยฮอเอออนี่้าหน้าตาไม่โอเคไอ จงแต่เธอมันล้าเธอได้กับใครมาบ้างเห็นเธอร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้านคนอย่างเธอั้งโดนสบายย้ายังรักกันก็คอยชิบหายโดนเขาทิ้งมาก,ก็สมนำน้าอยควายทำากูไว้เยอะเดี๋ยวมึงโดนเดียวเวรกรรมตำสนัน ฉันก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้เธอเคยทำฉันลองให้ฉันบอกตรงๆฉันหลับไม่ได้ก็เธอมันมั่วเอาก็เข้าไปทั่วสมองเธอคงจะลัวฉันบอกตรงๆจะไม่เอาชัว่วๆ